ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ อีกแล้วนะครับพี่น้อง มื้อนี้พอจะพาพี่พาน้องเนาะ มา เก็บอันนั้นครับ เก็บแมงเนาะ เพราะว่า พอไต่ไว้เมื่อคืนนี้เนาะ พอเปิดไฟไต่ไว้เมื่อคืนนี้เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ สิพาพี่พาน้องไปเก็บเนาะก็ไปลุ้นกันว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้เนาะ ก็ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่เลยครับ เวลาก็ประมาณตีห้าเนาะตีห้าห้าสิบก็แจ้งนะครับพระอาทิตย์ก็ยังบ่ขึ้นเนาะ ก็หนาวครับหนาวจนได้ใส่หมวกใส่วอร์มเนาะ หนาวข้างหลังก็ยังหมอกลงอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งเลยเนาะครับเนาะมาลุ้นกันครับพี่น้อง ว่าสิมีแมงหยังแน่เนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ไปครับพี่น้อง สั่นจักหน่อยเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น ตะไคร้เนาะที่พอปลูกไว้ ปลูกไว้หน้าฝนเนาะมันก็เริ่มติดแล้วเนาะ เอาไว้ใส่ในหื้นเนาะครับ จึงบ่ได้ซื้อ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหลอดไฟแมงดาเนาะ หลอดไฟแมงดาเป็นหลอดสูงครับพี่น้อง ก็ใช้ไม้ไผ่เนาะใช้ไม้ไผ่เป็นเสาแล้วก็มัดหลอดไฟ ครับพี่น้อง นี่เด้อครับ นี่หลอดไฟแมงดา นี่ครับ นี่ครับไฟก็ยังบ่ได้ปิดเลย ก็มาลุ้นนำกันครับสิมีแมงหยังแน่เนาะ พอใส่ตะข่ายอ้อมไว้เนาะ อ้อมไว้เพราะว่า บางที่กลางคืน แมวครับ แมวเพิ่นก็สิมากินนำเนาะ บ่แมวก็หมาครับ หมาก็กินได้กินแมง โอ้ยครับพี่น้อง แมงหยังอันนี้ จักแมงหยังเป็นแมงหูแข็งๆเนาะ เกาะอยู่ นี่พี่น้อง นี่ เพิ่นบ่ลงเนาะ แมงข้ามมันพอเอิ้นแมงข้ามเด้อ นี่เขายาวๆเลยพี่น้อง ขึ้นมาเนาะเรียบร้อยหนึ่งแต้ม มั่นเลยครับพี่น้องยามนี่ โอ้ ด่างเนาะ ตะข่ายเหล็ก กันไก่นำกันหมากันแมวเนาะ คือกลางคืนเราก็บ่ได้ลงมาจอบครับพี่น้อง ไต่แล้วก็ทามายามเลยตอนเช้าเลยเนาะ มาพี่น้อง วิธีเปิดก็เปิดแบบนี้เลย โอ้ยนี่ครับพี่น้อง แมงคามก็ลงอยู่นะครับ เก็บแมงคามซะก่อนเนาะ มันเกาะมือ จิโร่จิโร่ใหญ่ แมงแมงหยังแมงจีโปมบ่ แต่บ้านพอเอิ้นจิโร่ครับ โอ้หมานนะครับพี่น้องทางใต้นะ สงสัยมันหนาวเนาะโอ้ยตัวใหญ่จิโร่นะ จิโร่ใหญ่เด้อครับพี่น้อง แมงไม้น้อยๆนี่ก็หลาย แต่เราก็สิไปล้างออกครับแมงไม้น้อยๆนี่ โอ้ ทางใต้หลายเด้อครับพี่น้อง แมงซ่อนเนาะ แมงจีซอนแมงจีซอน แมงจีซอนแมงจีน่ายครับพี่น้อง โอ้ยเป็นตาอมซอนแท้เด้แมงเก็ดเต้า แมงเก็ดเต้าเนาะในมือพอแมงกะหนูน ขี้หนูนทอง โอ้ยแต่แมงคักๆแมงไม้รวมพี่น้องเอ้ย จัดเมนูใดก็คัก โคก็คักทอดก็คัก พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาเนาะ อืมแมงเก็ดเต่าพี่น้อง โอ้หมานได้ครับมื้อนี้หมานหมานหมาน ก็ สูตรพอก็บ่มีหยังหลายนะครับก็ไต่ไฟแล้วก็ ถ้ามายามอย่างเดียว <laughs> แต่ก็มีเคล็ดลับอยู่ครับเคล็ดลับก็คือ ถ้าอยากให้มันลงแมงไม้ลงนี่คือ ต้องเป็นแรมนะครับ ถ้าเป็นขึ้นนี่ เดือนมันแจ้งเนาะแมงไม้บ่อยากลง ตามประสบการณ์บ่ได้ตาม ตามที่พอไต่มาเนาะ ถ้าเป็นขึ้น ขึ้นนี่มันบ่อยากลงโลดมันแจ้งแมงไม้ก็บ่อยากมา แต่ช่วงนี้ก็เป็นแรมเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็แรมสิบเอ็ดค่ำ ถ้าเป็นเล่มนี้แน่นอนครับบ่พลาด หมดครับ กะละมังนี่ ก็มีสองกะละมังเนาะ นี่ครับ เพราะว่า เราก็ใส่ใต้หลอดไฟไว้เลยเนาะ แมงไม้ก็สิบินขึ้นมาตอม ตอมหลอดไฟแล้วก็สิหล่นหล่นลงกะละมังเขาเนาะ โอ้ กะละมังนี้สุดยอดพี่น้องครับ เบิ่งเผินๆคือสิบ่เห็นเนาะแต่อยู่ข้างใต้เนาะ ว่าเพิ่นหนาวเพิ่นหนาวเพิ่นตาย ไปถ่ายเบิ่งกะละมังแรกเนาะหมานส่ำใด นี่พี่น้อง กะละมังแรก บ่อยากชัดเนาะ โอ้ บ่ต่ำกว่ากิโลเด้อมื้อนี้ ยังข้ามลงหลายนี่ ไงเขายาวๆเลย เราต้องเก็บมันข้ามก่อนเราฮุบบ่ได้พี่น้องมันจะเกาะมือ มันดึงออกยาก อึบ นี่ บรรยากาศก็เช้าๆครับพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ อืมเอ๊ะเฮ้ยอิหยังวะ โอ้ตกใจหมด แมงกีเต่าพี่น้อง อืม โอ้ยหมานคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ เนี่ยคู่ตำโป่งแล้วป้งๆเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ยกระปูก็มี กระปูก็ยังลงพี่น้องเอ้ย กระปูน้อย เอ้ยหมานหมานมันนี้หมาน ส่วนมากจะเป็นแมงจีโซนครับเนาะจีโซนจีน่าย จีน่ายนี่มันครับ ช่วงนี้กำลังมันเพราะว่าเป็นหน้าแบบ กำลังเกี่ยวข้าวเนาะ หน้าหนาว ยามมันเนาะ โอ้ย อ่อนซ้อนนำนี้ มีแต่ใสงามๆจีซ้อนก็มีแต่แบบ แบบ ไข่แน่นอนพี่น้องเลยฮะล่นแล้ว ไข่เต็มท้องแน่นอนแหละ เก็บเต่า ส่วนตัวนี้พอมักแมงจีน่ายเนาะ แมงจีนาย แต่แมงซอนก็ไข่ครับพี่น้อง ไข่ ไข่แน่นอนครับ ไข่เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันกำลังไข่ บัดแล้วมันก็สิไปวางไข่ช่วงเฮ็ดนาปังเนาะ ช่วงมีน้ำ โอ้ยังบ่ได้หมดเด้ครับ เฮา กวาดเอาเนาะ อึ๊บ ยัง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  ยังพวกแมงขี้เต่า นี่ครับ แมงขี้เต่า นี่ก็มันแล้วได้ครับ อ้าวก็มาตัดหญ้าเนี่ยเสียงเครื่องตัดหญ้าตืดๆแล้ว ตัดแต่เช้าเนาะมันจึงบ่ฮ้อน แมงขี้เต่าพี่น้อง หมดบัดนี้ เออโอเคเอาไว้ให้ไก่กินแน่ มาครับสิพามาเบิ่ง ผลงาน โอ้ น่าจะน่าจะกิโลครับกิโลกว่า กิโลกว่า น่าจะกิโลไม้รวมเนาะ หนึ่งไม้รวมครับ ก็เอาไว้กินเนาะไว้กินแล้วก็แบ่ง แบ่งพี่แบ่งน้องนำ ก็บางเทื่อบางคนเพิ่นก็มาถามเนาะมาถาม ขอซื้อขอหยังก็แบ่งเพิ่นไปเนาะครับเนาะสิบบาทยี่สิบบาทเนาะครับเพราะว่าในเฮือนก็กินบ่หมดอยู่แล้ว เก็บใส่ตู้ไว้นำครับเก็บเก็บใส่ตู้ฟิตไว้แล้วก็เวลาอยากยามใดก็มาโคกินเนาะ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็พอก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะมันสิยาวโพดนะครับเนาะพอก็สิขึ้นไป ไปล้างแมงไปต้มก่อนครับ แมงไปต้มแล้วก็เอาไปล้าง ไปล้างเอาแมงน้อยๆนั่นออกนะครับเนาะแล้วเราก็คัดเอาแต่พวกแมงซ่อนจีน่าย แล้วก็ขี้เต่าเนาะเอาแต่พวกแมงที่มันกินได้เนาะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอขอบคุณเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่คอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแฮปปี้พิกมาโดยตลอดนะครับพี่น้อง อยากเป็นหวัดนะพี่น้อง <coughs> หมอกลงเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะครับสวัสดีครับ